สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะไปเที่ยวกัน เราจะไปกันที่ไหน
ตลาดพลูค่ะ
ตื่นกันยังเนี่ย <laughs> ซึ่งเรานัดกันไว้1 2 3 4ขาดอีกหนึ่งคนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายมันกันว่ามันมาสายเรานัด8:30ตอนนี้9:30แล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เรารอนางสาวธมนวันอยู่คนเดียว แล้วก็มีผู้บ่าวอีกหนึ่ง
ฝากคุณตื่น
เซฮายหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ ม่วง ง่วง
เซฮายค่ะหลีค่ะ
โปรละหนึ่ง Oh my god ตอนนี้เรากำลังรอ BTS อยู่
ใช่ค่ะ
ชิลมาก สวย
อันนี้ก็ได้อยู่
เออ
อ่ะแอปหน่อยค่ะแอปหน่อยค่ะ
มันเลิศ เรียบร้อยเวอร์
อันนี้เรียบร้อยดิ
ตอนนี้เราก็จะรอ BTS เพื่อที่จะไปที่ตลาดพลูนะคะ
ใช่ค่ะเราไปเปลี่ยนสถานีที่สยามค่ะ
ไปไหนนะลง
ลงสยามก่อน
แล้วก็
ค่อยต่อ BTS ไปตลาดพลูค่ะ
ล่าง แต่ตอนกลับอะเปลี่ยนได้เลย
ใช่ อืม ใช่
ไม่มีที่นั่งเลย
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีที่นั่งสำหรับคนท้อง
เข้าไปเอากันนะ ว่าบอกว่ามีที่
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ BTS ตลาดพลู
อะไรอ่ะ
เรามาถึงแล้ว
ใช่ครับ
หาทางออกไม่ได้
ตามไปทางออกสามอยู่นู่น
ถูกใช่ไหมวะ
ใช่ใช่
ถูกแล้ว หิวมาก
ไม่ไหวแล้วเนี่ยน้องผิว
มีเงินในบัตรไม่กี่บาทเองตอนนี้
มีบัตรอย่างเดียว บัตร BTS
พ่อหนุ่มเสื้อเทานั้นคือใครนี่
เจอนักเลงด้วย ว่าพี่อิงว่ะ
เออใช่
พี่อิงว่ะ
เราจะไปทางออกสามกันนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ตลาดพลูแล้วนะทุกคนเรามาถึงแล้วคือวุ่นวายมากแบบคึกคักไม่ไหว ก็เดี๋ยวจะมาบอกว่าทำไมเนี่ยเขาถึงเรียกว่าตลาดพลูนะคะ ตลาดพลูเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยของชาวจีนค่ะ ตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีแล้ว แล้วก็ชาวจีนเนี่ยเขาได้ย้ายถิ่นฐานไปแถวย่านสำเพ็งแล้วก็มีพวกชาวมุสลิมเนี่ยเข้ามาอยู่แทน แล้วชาวมุสลิมเนี่ยเขาก็ได้ทำการแบบว่าปลูกพืชผักสวนครัวเป็นสวนพลูก็เลยเรียกว่าตลาดพลู
Yeah.
เดี๋ยวเราจะไปหาของกินกันว่าเราจะกินที่ไหนคือร้านเยอะมาก แล้วก็ร้อนมาก
นอนแล้วเนี่ย
เครื่องสำอางเยอะมาก ตอนนี้เรากำลังตามหาร้านของกินอยู่
ตอนนี้หิวค่ะ
หิวมาก
หิวสุดๆเลย
เพื่อนหิวจนกางเกงจะหลุดแล้วตอนนี้
หิวไม่ไหวแล้ว
เออร้านของกินเยอะมาก แต่ว่าบางร้านก็ยังไม่เปิดขนาดนั้น น่าจะเปิดช่วงดึกๆใช่ไหม
ขณะนี้เป็นเวลา 10:50นะคะ
10:50แล้ว ข้าวมื้อแรกคือ 11 โมง เลิศ
ขายกุ้ยช่าย เธอทางไหนก็จะมีแต่กุ้ยช่าย
ไม่ใช่ เพราะว่าที่นี่เขา
คนชื่อเรื่องกุ้ยช่ายป่ะ
yes
นี่ร้านนี้กุ้ยช่าย
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ไง
มีละมีที่นั่งไหม แออัดมากทุกคน
นั่งแบบติดกันเลย
อืมจริง
เผื่อไปจะฟัง
อ้าว
กินเร็วมาปาก เรื่องจะบอกถึงรสชาตินะคะ
วิถียูทูบเบอร์นะคะอันนี้
อันนี้ หมูกรอบลอง
ลองอ่ะหมูกรอบ
หมูกรอบนะคะทุกคน
พอใหม่ได้ปะ
เขามาอีกคำหนึ่ง
หมูกรอบดีมากค่ะ ดีมาก
คืออะไรวะ
มันเป็นก๋วยช่าย
อิ่มไหม
เธอ
ไม่อิ่ม
ไม่อิ่มค่ะ ถามป้าหรือว่าตลาดมันยังมีไหมหรือว่ายัง
อะไรนะ
ถามป้าดิว่าตลาดมันมีไหมหรือว่า
เออหลี ลองถามป้าว่าแบบตลาดอ่ะ มันมีอีกไหมหรือว่ามันอยู่แค่ในละแวกนี้
ป้าคะ ตลาดมันมีอีกไหมคะหรือว่ามีแค่นี้แค่ตรงเนี้ย แล้วก็ ไม่มีแล้วแล้วก็ข้างหลังก็มีไอ้
อ๋อ
เอามีแค่นี้
ก็คือตอนนี้มัน ร้านมันไม่ได้เยอะมากมันจะมาเปิดที่ตอนเย็นเลยนะคะทุกคน
ใช่ อยากซื้อกุ้ยช่ายอ่ะ
อร่อยนะ
ใช่อะไรนะ
คืออะไรอ่ะกุ้ยช่ายทอดเหรอ
มันเป็นแค่กุยช่ายอ่ะ อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยอร่อย
มันอร่อยแล้วล่ะ
ไม่ค่ะคุณป้านขายตรงนี้นะคะ ล่าสุดเพื่อนซื้อหวยแล้ว เพื่อนซื้อหวยแล้วทุกคน
จ้า อาจารย์น่าจะรู้อยู่อาจารย์น่าจะรู้อยู่เนี่ย
74 74 74 74เพื่อน เห็นไหม มีคนซื้อหวยคนกินค่ะ
แล้วคนดูไส้ค่ะ ไส้แน่น
เยอะนะ ตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อกุ้ยช่ายชื่อร้านว่ากุ้ยช่ายสะพานหันนะ
เนี่ยกูบอกว่าที่อุดมสุข
ใช่ใช่ ใช่ร้านเนี้ย
ๆขอบคุณขอบคุณเขาจะแบบ
งงมากไม่รู้จักคุณก่อน เท่าไหร่
30 บาท
หมดไปเท่าไหร่แล้วเราได้หมดไปเท่าไหร่
แล้วแม่หมดไป60 บาท
เป็นเท่าไหร่แล้ว 6 7 8 9
เป็น 90 บาทแล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ไป กุ้ยช่ายสะพานหัน
ได้ค่ะ
ไปค่ะสวยมาก
เอาออกจากที่วางประสาทถูกเตา
ดูมีทั้งกุ้ยช่ายเหลี่ยมกลมไส้หน่อไม้ไส้มันแก้วไส้เผือก
อะไรอ่ะมึงชอบถ่ายตอนทำหน้าเหี้ย ไม่เข้าใจ
ไม่ทำเรื่องดีๆ ซื้ออะไรกันมาบ้างคะ
ไอเฟิร์นแบบเลี้ยงทั้งหมู่บ้าน แล้วพูดอย่างนี้ดิ
ตอนนี้ เรามาต่อที่วัดปากน้ำ
อยู่ดี อยู่ดีเราก็อยากเป็นคนดีขึ้นมาค่ะตอนนี้
อยู่ดีๆผมก็ร้อนครับ
อยู่ดีๆยืนรอแท็กซี่อยู่เลยไอ้ฟุกพูดว่าแท็กซี่ตายห่ากันหมดแล้วมั้งแล้วก็ไปเจอพี่เขายืนอยู่ข้างหลังว่าแท็กซี่ไหมครับ เวอร์มันไม่ได้
เราก็นั่งแท็กซี่คันนั้นมานะคะ
ห้องน้ำสวย
วัดดีบรรยากาศร่มรื่นแล้วก็เหมือนแบบเป็นวัดที่แบบเป็นแหล่งให้นักท่องเที่ยวได้มาเยี่ยมชมศาสนสถานของความแบบเป็นศาสนาพุทธอะไรอย่างเงี้ย
มีพนักงานรับฝากรองเท้าด้วยอ่ะ
เขาฟังรองเท้าหน่อยนะว่ะ
เราเข้ามาในวัดแล้ว
วัดปากน้ำนะคะ
ชื่อว่าวัดปากน้ำ เดี๋ยวเราจะไปสักการะ ขอพร นะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลในการมาเยือน
ขอให้ได้เกรดเออาจารย์อิงค่ะ
พูดอยากได้เกรดอะไรพูดสิ ของอาจารย์อิง
บีบวกก็หรูแล้ว
บีบวกก็หรูแล้ว
หนึ่งไปเอนะ
ไม่หวังสูง
เออไม่หวังสูงกูหวังสูงเกินไป
นี่ไม่หวังสูง เราก็ไปเอาดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วเพื่อจะทำการไหว้สักการะนะคะขอพร ขอพรค่ะ ขอพร
นาหน้าตา
ตั้งมา ตอนนี้หน้ามันแล้วตอน
เฮ้ย
นี้ก็จะขึ้นไปข้างบนกันนะคะ เพื่อนไปเสี่ยงเซียมซี
แล้วมันก็จะเป็นตีหวย
ใช่มันจะไปตีหวย โอ้ยแป๊บเดียวมาก ตีหวยงวดนี้เลยค่ะ ไปแล้วมันไปแล้วทุกคน ตีเลขยัง ตีเลขหวย ได้เลขอะไรได้เลข 3
เลข3ก็เป็น03กับ30
0330ดีไหม
ได้อยู่
ได้อยู่ไปว่า
ก็ได้พอได้อยู่
ก็ได้ อ่ะไปค่ะ
ใช่ใช่นะผมยาว
ตอนนี้กลับมาจากวัดแล้วนะ แล้วเราก็จะไปกิน
เออเออใช่ใช่ใช่
ร้าน ชื่อร้านอะไรนะ ช่อเล้งเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่มันปิด
เอ้า
ไม่ใช่ นี่มันร้านอะไรกระเฉดมีกระเฉด
อะไรมีกระเฉด
ที่ร้านเขียวๆ
เออร้านสีเขียวไม่รู้เลยด้วย เรากำลังเดินไปทุกคน
ระวังรถ
สู้ชีวิตมาก
ทุกคนไวมาก
จริงตอนแรกว่าจะนั่งรถไฟแต่แบบไม่ไหวละ อันนี้ก็จะเป็นทางรถไฟแล้วก็จะมีบ้านเต็มไปหมดเลย
ผมว่า ตึงมากเลยนะตอนรถไฟมาเขามีบ้านเขานอนอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
มันก็จะปูนปูน
ใช่ใช่ นี่ไง
ฉอหรือช่ออะ ร้านฉอเล้งไม่ใช่ช่อ อะไรไปบ้าง
ไม่บอกเดี๋ยวมารอดูแบบ
เออไม่บอกด้วย
นี่มีป้ามาขาย
ป้าบังคับซื้อ
ก็ยังสงสารเขา
กล่องละอะไร
40 บาท
นั่นมองอยู่คนเดียวอยู่แถวแถวแถว
โอ้แล้วไว้ใกล้กูด้วย นี่คืออส่วนนะทุกคน
I love
ซูซาเวอร์ อันนี้คืออะไรนะผัด
ผัดหมี่กระเฉด
หมี่กระเฉดรวมมิตร
กระเฉดสองต้น
เสร็จ อะไร
กระเฉดเนี่ย
กระเฉด นี่ทุกคนฟังเสียงดิ โอ้ my god
อุ้ยอยากให้ได้กลิ่นมากอะ
ใช
อยากให้ได้กลิ่นมากกลิ่นดีมาก
่ กลิ่นดีมาก
กินคือแบบหอมมาก
มาแล้วหมูมะนาวทุกคน หมูมะนาว ว้าว หมูมะนาวค่ะ เราสั่งมา3อย่างเนาะเพราะเรากินข้าวไปแล้วตอนเช้า
เนี่ยอ่ะ
พร้อมยัง Let's go เริ่ม กินเลยกินเลย หั่นชิ้นเล็กเฉย อ้าวอร่อยอ่ะ
ต้องไปแล้ว
ไปดูเอาส่วนเอาส่วน
กระทะร้อนนะคะ
เบาก่อนนะเบาก่อนนะ เอาไปกล้าเข้ามา อร่อยไหมเฟิร์น อร่อยโอ้แม่ นี่ เอาละเราจะมากินหมูมะนาวกัน อร่อยปะ
โอ้
เผ็ด เผ็ดนะ เผ็ดเฮ้ยอันนี้เผ็ดนะชิมก่อนได้
น่าจะกูมีนี่
อันนี้น่ากิน ตอนนี้เรากำลังกลับแล้วนะทุกคน
ใช่ค่ะ
หน้าหย่ามาก
ไม่ไหวแล้วสภาพเอือดมาก
ซื้ออะไรกันแล้ว
มากนี่
นี่ค่ะเต็มไปหมดเลย
ตอนแรกว่าจะนั่งรถไฟกลับแต่ว่า
เราไป
ไม่มีอะไรนะ ไม่มีสถานี
รอบ
ไม่มีรอบ
แล้วก็ไม่มีสถานีด้วย
ก็เลย กลับ BTS ดีกว่า ชัวร์สุด นี่ไอ้นี่อยากกลับบ้านสุดเลย มีเด็กงอแงอยากกลับบ้าน
ต้องไปนอนเพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องเรียนเช้า
โอ้กูไม่เคยเห็นมึงมาเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังกลับแล้ว
ใช่ค่ะ เราจะกลับไปที่อุดมสุขสองคน แบริ่งสองคน พญาไทหนึ่งคนค่ะ นี่ค่ะ สภาพร่างที่อยู่ ไม่ไหวกันแล้ว
เอือดมาก
ไม่ไหวแล้ว